มันเขาดูไม่ตายพี่น้อง โอ้ยหุ่มบก เอาเป็นหูเลยจ้ะพี่น้อง ใกล้ๆ นี่ละโงกจ้ะ สาม นี่ถึงแดงข้ามจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่แปด ที่เจ็ดจ้ะพี่น้องลืมข่าวที่เจ็ดสิงหาคมหกแปดเนาะจ้ะ วันนี้ก็เขาป้าคือเก่าจ้ะพี่น้องมากับลุงสองคนเนาะจ้ะ นี่คนเราก็ยังติดธุระอยู่พี่น้อง ยังมาแล้วธุระเนาะจ้ะ เอาสิโศกสิมานบอมานี่ ไม้เก่าไม้เดิมเลยจ้ะพี่น้อง ผู้พระลานสูงอำเภอนาเสือจังหวัดอุบลจ้าไป ไปเพิ่งไกลๆจ้ะ น้องยังจูมอยู่เนาะ เพิ่งเบื่อจ้ะ เหลืองจ้ะ
ดินดอก
อยู่ในดินเนาะ เป็นขดงจ้ะ เป็นคนขดงจ้ะ เป็นดาว แดงข้ามจ้ะ ขาจะกวนเลย โอ้ยแข็งเลยจ้ะ จะมาดอกนี้บ่ได้
เปิดอยู่เด้อค่ะ
โอ้โหทาง ขึ้นมาขึ้นมามีดอก
ที่จะเห็นดอกมันอยู่เลย
นั่นดิ เพิ่มเยี่ยมพูดจ้ะ ลองดอกจุ่มๆก็มีเนาะ
อืมจ้ะ จะมีดอก
นี่เลย หนึ่งให้กิน นี่ละหัวจ้ะ สามจุ่มจ้ะ เขาดงจ้ะ จะได้พวกเก่งบ่เนาะพี่น้องเฮ็ดมันนี่ก็หายากกว่ากว่าหมู่บ้านจ้ะ
ดูสิก่อนบ่
เป็นจังก็ได้ เป็นกระดง ตัวนี้ งามกิน ดอกนี้งามๆเลยจ้ะ เพิ่งใกล้ๆจ้ะ
ดอกงามบ่แม่
งามบ่
เฮ็ดหยัง
มันใหญ่ งามเนาะ ตามมา ดอกนี้งามแฮงโอ้ย แม่งตัวจัง เป็นใกล้ๆจ้ะ เอาเป็นหมูเลยจ้ะพี่น้อง เป็นใกล้ๆจ้ะ บ่ได้แล้วเนาะ มันเฒ่า บ่ได้แข็งเลย
ได้บ่นี่
มันแข็ง แม่งกินเบิด
เอานี่ดิ
ใส่ เด็กข้างหลังอ่ะ
เห็นอยู่
บ่ มันแข็งดีอยู่ อุ้ยแม่งอย่างเห็ดแน่เนาะ สองดอกไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันงาม เดี๋ยวงามเลย
เอาดอกนี้ก่อนเลย
ดอกแข็งๆเลยจ้ะ
งามอยู่อุ้ยสองดอกสองเสียจ้ะ
มันใกล้ๆจ้ะ
เอาบนดอกให้เห็น
ใจ มันก็ลวกดอกหนึ่ง มันก็ได้เก็บไปแต่หมกอยู่เด้อ <laughs> ว่านกระดอกหนึ่งเห็นตรงขาว
มันกำลังจุ่มๆอยู่เนาะ
เออ
บ่ทันได้ถอดโบกซะบ่ทันได้อันนี้ กำลังดอกหุ่มๆ
ดอกแข็งดีอยู่
อันนี้บ่ได้เด้อ
อืมพอได้ละ อืม แม่งกินพี่น้องแต่ว่าดอกยังแข็งอยู่เด้อ
เฮ็ดแต่ไกลก็เริ่มเฒ่าแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น บ่ดอกเนาะ
อืม
เป็นยังนุ่มอยู่ ดอกยังแข็งดีอยู่จ้ะ วันนี้ ดอกบาน ก็ดอกนุ่มซ้ำกันเลยนู่น
นี่จ้ะ
สอง โอ้ตัวนี้บ่ได้ดอกแม่งกิน มันเขาดมไม่ตายพี่น้อง โอ้ในหุ่มบก อืมดอกนุ่มๆเลยจ้ะ
มันหลุดซ้ำ
พี่น้อง โอ้เห็ดสีนอ่อนๆเลย นี่ เอาไปต้มซุปแซ่บๆเลยนี่ อ่อนๆเลย ปาดอ่อนกับปรุงใหม่มัน นี่ห้าปาดอ่อนเนี่ยนี่ มันก็สิปรุงใหม่นะ ปาดอ่อนๆเนี่ย เอินเห็ดจีนเอาไปซุป ซุปไปซุปเห็ดบดนี่จ้ะ
เฮ็ดศีล
แม่นเห็ดจีน
จะดอก ไปที่ดอกสองสาม
สาม อืมให้สามดู มันขายอยู่สามดอกเนาะ
แม่นสี่ผลตัวนั้น
สี่ตัวนี้ สี่ดอก
เคลียร์ไปทางผลบ่
ออกก็ออกบ่หลายจ้ะพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ออกมาเล็กมาย่อย เห็นอยู่ข้างทางเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย หากินข้างทาง ขี่รถมาได้นี่เห็น มันดอกแข็งๆอยู่ แกงเสียบจ้ะเฮ็ดเพิ่งไปไทย ครับ เลยจ้ะ ข้างทางที่เก่าแล้วพี่น้องหมู่เดียวกันนั่นล่ะ อืมแข็งดีอยู่
อืมสองดอก
มาของมันอยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ยยางจนหว่า ขี่รถมาจึงเห็นน้ำข้างทาง ลูกจนมันแบบบ่ได้ ไอ้ดอกเดียว อืมพี่น้องเอ้ย
แม่มาตัวตัวนี้ได้บ่นี่
น่ะ
เขาแกงได้อยู่นี่เอาไปแกง
โอ้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่
โลมน้ำนะ
ได้บ่ได้ โอ้รถรถไปเอารถก่อน
รถมาก่อนไปรถมาก่อน รถไหวก่อน ผมไปจอดผมได้เก็บขาลูก บอกบ้านนี้เด้อพี่น้องนี่ สิได้มัน เกียงได้อยู่ อ๋อ นี่ นี่ดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ยมันเผาถึง มันมีคนเห็น นี่ อืมพี่นะ มันที่ดอก อันคนมาเห็นมันก็เถาถึงบางไร มองมันออกลายนะ มันแข็งดีเลย เมื่อก่อนก็จะเอา มันยังแข็งดีอยู่ อันนี้ก็ได้ ดอกได้แต่เขาก็บอกเอา ดอกได้แข็งๆยังสิเอา อืม มันที่ละ เฮ้ย มันที่ละพี่น้องมันบาน มันออกแต่มือแหลกมันที่นี่ โอ้โห เดี๋ยวเอาบ่ได้บ่ได้ อันบ่เฒ่านี่เป็นเป็นตาเนาะ เฒ่าหลายแฮะ ถ้าพอก็มาพอตอนมันเฒ่าพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แต่เสียดายแฮะ
เสียดายเนาะ
เสียดายค่ะ
บ่ เทื่อหน้าแล้วสิหาแถวนี้
อืม โมโหว่ามันออกนะ ออกที่ข้างทาง
เป็นเด้
เก็บไปก่อนละดอกแข็งๆ ตัวไหนบ่เป็นแต่เอาให้จังเลือกออก ได้อยู่เนาะ
อืม
ดอกนี้ก็ได้อยู่
อืมขาใหญ่เลย เลือกเอาบ่แม่
เลือกเอา ไม่ได้มัน มันแข็งดูน่ะ
นี่อยู่ดีดอกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกัน ไหนพอ อือ เป็นตาได้นี่ เนาะ มุมเดียวนี่เป็นตาแถวหน้าพี่น้องเลย โอ้ย
นี่เด้ เดี๋ยวอยู่ดอกหนึ่ง
เฮ้ยมันได้เลย
โอ้ยขาโกนบ่
ขาโกนทำ นี่ถึงแรงข้ามจ้ะ อุ้ยขาตันตัวนี้ ขาตันงามแฮะ
บ่ เฮ็ด ผึ้งแดงขาโกนบ่แม่
แม่น
ฝนตกดินแล้ว
ต้องใช้คนเข้ามาว่ายังคือ
คนบ่มาเขาไปหาเห็ดผึ้งเขาดง ดอกงามเลย
งามมันดอกมัน ขาโกนนี่แหละ ตัวส่งยังบ่โกน
บ่
อืม ดอกนี้ก็สิโกนมาจากไหน เอ้ย นี่ดอกหน่อยอยู่ ดอกนี้หน่อยนึง เอาไว้ไม่ใหญ่ซ้ำใหญ่ เอาไว้มันดอกใหญ่นะเนาะ ของงามทุกคนข้างใน ดอกนึงดอกนี้ก็ อย่ามันโกนอยู่ดอก อืม เป็นดอกกระทิบตันอยู่ดอกดอกนี้
สามดอกบ่โอ้สี่ดอกตัวนี้ ตัวนี้ทายนะปกกันเลย จะงามอยู่
นี่สองดอก
พี่เดดอกหนึ่ง
บ่แม่บ่เห็นเลยนะ
บ่ อยู่งามอยู่
อืม เกี่ยดอกหน่อยมัน
โคนเข้าปากเอา
โอ้ยคนน้อย อืมดอกใหญ่ค่ะ ทำนี่ ทานอยู่ทำนี่
ทานแล้วเนาะ
มันก็ปาดออกนะ โอ้ยมันจะ แม่ละตีโอ้ยมันโกน เอาตัวดอกอ่ะ อุ้ย ตัวปกไหว นี่ใช่หรอ
ใช่
นี่ดิ ออกในหากใหม่ ปาดออกเอา
น่าเลยสองดอก
เสียงดู เริ่มบานเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดผงไตไก่บาน จูมมีแน่บานแน่
นี่บ่ทางสุด
เห็นสองดอก ก็ลงหูมันบาน
ใช่
หูบานยังวะฮะ
เมื่อวานเขาบ่ได้มาเนาะ
มันว่ามันเห่าสูงสูง นี่ เดี๋ยว
เนาะ
อืมเขาไม่ได้มา เขาไม่ได้มาสองมือหรือบ่
มือหนึ่งบ่ ไม่สองมือ ก็ว่ามันบ่ออกก็เลยบ่มา อู้เนาะ งงจิ๋วมันบานบ่เอาดอกมันดอกหน่อยแห้งเด้นี่
บ่ดอกเนาะมันดอกเนาะแฮะ อืม เฮ็ดไอ้ใส่ใส่ นี่ซ้ำนี่ไข่อยู่เนาะ
ไข่อยู่ซ้ำนี่
ทานเดียมบัด ดอกนี้จักสิได้บ่ได้ อืมมันแข็งดีอยู่เลยล่ะ โง่คิ้ว ดอกใหญ่ๆสิเอาอยู่ญี่ปุ่น ดอกน้อย ดอกนี้แข็งดีอยู่ นี่ เห็ดผึ้งดำจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ
มองไฟใหม่ก็บ่ออกเนาะแม่เนาะ
อืมช่วงเที่ยนี้ไม่ค่อยมีคนจ้ะพี่น้อง ทุกคน
แต่แต่ว่าแต่ตั้งแต่บ่ไฟบ่ใหม่ออกดีเด้
อ๋อดีอยู่
เนาะ
อืม
ที่จังแถวนี้เฮาจงไว้
อืมที่จงไหวอยู่
นี่เด้
เออ มันใหญ่ขึ้นมาอีกตัวละ
สองดอกตัว
เออ
นี่ว่าดอกงามอยู่
ซ้ำนี่เนาะ ตัวนี้ไม่ยังกิน นี่หล่นเขาตายอยู่พี่น้องเอาใช้ในเบาะรถกับปะนั้น มันดอกบานนะเต็มตา
ที่จังเฮาเก็บไปเบิดแล้วมื้อ
เบิดซ้ำมันล่ะเนาะ
เออเฮ็ดหยังนี่แม่
ไป นี่นะนวล มันออกดอกจูมกัน หนานวล หางูเมื่อเนาะ
แม่นจ้ะ
เออคือจังสิทำท่าโต๊ะ ออกหน่อยเฮ็ดถึงไกลๆวะ มันไฟใหม่คือว่ามันออกบ่ได้
บ่ หยังแม่
บ้านเด้อน้องมันบาน
เฮ็ดหยังล่ะบาน
เอางอกดอกเดียว
บ่
งอกแดง เสือซะ เดี๋ยวไม่ถึงใจ แน่นอน
ไหน
นี่ ไม่ดอกเดียว สองดอกเลย
มันมันอันนี้บ่แม่มันเฒ่าแล้วบ่
บ่ นี่
อ๋ออยู่นี่เห็นบ่ทันเฒ่า อยู่หม้องโซนเฮาหานั่นเริ่มบานแล้ว เนาะ
อืม
อ๋อคือมีสองดอก
เฮ็ดเป็นเนาะ ว่าก็มีสองดอกว่ะ
ก็ ข้างหน้าบ่แม่นบ่มองมองแม่ได้แม่ว่าปลูกไว้
เออแม่เออ มองไม่ดอกหน่อยมัน เอาก็ออกหน่อยสิ อืมเสียเลย ตามนี้ ตีหัวไม่ดูเสียถูก แม่พี่ แจ้งค่ะ
แม่แม่นอยู่บ่ มันเฮ็ดอยู่บ่โอ้บ่แม่นแม่น
ไหน มันเสีย มันที่เราหาก็เคย
ใช้มองแม่หาเลย
มันได้อยู่หัน
บ่
เนี่ยก็เป็นที่เราหมดของดอก มันไกลที่มันผลเสีย
ใช่
ไม่เสีย
มีคน
เดี๋ยวผลเนี่ย เดี๋ยว ว่ามันผลเนาะ
คนบ่
เออ
โอ้เนาะ
อืม น้ำก็ น้ำเลี้ยงแล้วจะบอก เป็นจ้าไปต้อง
จักดอกจักใด
อืม นัก
นี่แม่มาเบิ่งเบิ่งแล้วแม่ มันสิมีดอกใดบ่นี่
เออ
นี่ดอกนี่เป็นตาได้บ่
โอ้ มันเถ่าบดตัวนี้ เอามันแข็งอยู่เลยนะ
บ่
คือได้ตองปุกมันซื่อๆฮะ ได้ตองปุกมันอัน มันเป็นสีแดงนะ ยังแข็งอยู่นั่น โอ้มันบ่เห็น
มันใบตองมันปลูกเนาะ
โอ้ยเป็นสันๆอยู่เต็มพี่น้องเลย คน คนบ่เห็น เฮานี่เราบ่เห็นเนาะ
ไหนบ่ตัว
บ่ได้บ่เอาตัว แข็งอยู่เลยล่ะ
เนาะโอ้เสียดายว่ะแนมบ่เห็นมันดอก ใบไม้มันตก
ดึงมามี นี่
อ๋อเอาอยู่ใกล้ๆกันตัวนี้
นี่
โอ้ดอกจุ่มมีอยู่แม่
นี่อยู่
ฉันพ่อเขาเขี่ย
โอ้
เนาะ
เอา
มันมัน
บ่เอาได้ตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาจุ่มเอาดอกจุ่ม โอ้ตัวนี้ก็ตัวดอก โอ้ยบ่เกี่ยวกับเว้นคือเขาว่านั่นละ
เนาะ
อืมมันจะไปตองเนาะ ปูนเพชรอีหยังบ่เป็นเด้
สิเฮ็ดเดียวกันตัวคุณเดี๋ยวแม่คือยังมีดอกหนุ่มอยู่
อืมนี่ต้องกระตา
บ่เคลียร์ก็บ่เห็น
บ่เกี่ยวก็บ่เห็นเขาว่าติ แข็งดีอยู่ เฮ็ดเพิ่นเขาดงก็ได้บ่หลายดอกพี่น้อง
ถ้าบ่เฒ่าก็สิได้หลายเด้นี่แม่เนาะ
อืมได้ได้เนาะ
เนี่ยเล็บเจียงหน่อยหนึงเลย
พี่น้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะ มันนี้ก็มันคือเก่าเนาะ เหลือถุงเลยจ้ะพี่น้อง เหลือกระตาเหลือถุง มันมันนี้มันยังมีดอกบานแน่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกจุ่มก็ยังมีอยู่ดอกบานทั้งบานทั้งจุ่มนะแม่นบานแข็งจ้ะ
บานแข็งเนาะ
เอาถือว่าส่งหมานี่ดอกพี่น้อง เฮ็ดเป็นกระด้งก็ได้อยู่เฮ็ดละโงกก็ได้เนาะจ้ะ เอาคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพอกันใหม่จ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันต่อว่ามื้ออื่นสิมีเห็ดให้เก็บอีกบ่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเริ่มเฒ่าเริ่มบานไปแน่ละจ้ะเห็ด สิมีเห็ดหยังเกิดขึ้นมาอีกแน่ เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า